ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ของช่องเจนางนำโชคเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของ ลุงหมานก็ของอาจารย์สารคามเนาะค่ะเนาะตัวเลขแนวทางงวดที่แล้วของลุงหมานกับเขาศูนย์หกเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ตัวหลุดตัววิ่งกับเขาตัวเจาะกับเขานะคะหลายท่านหลายคนที่เป็นแฟนคลับของ ลุงหมานก็คือสิโชคดีไปค่ะท่านผู้ชมคะคำว่าเอ่อ เจอคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ กดแชร์ออกไปเพื่อว่าจะได้ให้คน หลายๆท่านหลายๆคนเข้ามาเห็นช่องเจนางนำกันเนาะค่ะเนาะเพิ่มการมองเห็นค่ะท่านผู้ชมค่ะ อีกอย่างหนึ่ง ใครอยากเข้ากลุ่มไลน์นะคะกลุ่มไลน์ ของเอ่อเจนางนำโชคโอ้ยท่านผู้ชมค่ะเมื่อเช้านี้ตื่นขึ้นมา กาชาดกะรับ เอ่อโจร วี ไอ พี ดาวโจร วี ไอ พี เขาเจ้ากะรับ รับทรัพย์ แล้วก็ เอ่อประตูชัยที่ออกไปเมื่อกี้นี่ก็เข้าเต็มๆอาจารย์สารคามบ่ธรรมดา อาจารย์สารคามก็ลุงหมานบ่ธรรมดานะคะปล่อยตัวเลขแนวทางโอ้ยคักค่ะท่านผู้ชมค่ะผู้ใดสนใจที่จะหารายได้ประจำวันค่าปะทูค่าลูกค่าหลานไปโรงเรียนก็พอได้อยู่ได้ล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็มา ไอ ดี ไลน์ทัก ไอ ดี ไลน์มา ศูนย์ แปด สาม สอง สี่ เก้า หก ห้า สี่ หนึ่งเนาะค่ะเนาะ เขามาได้นะคะท่านผู้ชมค่ะเมื่อแรงนี่ ลาวพัฒนา มีที่เด็ดนะคะท่านผู้ชมฝ่าเขามานะคะเพราะว่าเอ่อ สายด่วน จะปล่อยเฉพาะในกลุ่ม วี ไอ พี นะคะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าเวลามันกระชั้นชิดเนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน ได้ทราบโดยทั่วกันนะคะเอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะท่านผู้ชมค่ะมามึงไปน้ำกันว่าตัวเลขแนวทางของลุงหมาน ก็ของ อาจารย์สารคาม งวดนี้สิเป็นตัวใดเนาะค่ะเนาะไปดูด้วยกันเลยค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางของ ลุงหมานนะคะลุงหมานบอกว่าวิ่งลูดที่สองกับสามเน้นที่สองฟันที่สอง ตัวเลขเพิ่นให้มากกับมีสองเจ็ดสองแปดสามเจ็ดสามแปด สองสามแปดชุดสามตัวสองสามแปดแล้วก็สามสองเจ็ดนะคะ ที่ตรงกับตัวเลขของแอดคือสองเจ็ดนะคะเอาท่านผู้ชมพิจารณาเอาเพราะว่าตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของลุงหมานบ่ธรรมดานะคะ อันนี้ของอาจารย์สารคามงวดที่แล้วกับเขาเนาะค่ะเนาะงวดนี้แยกบนแยกล่างเลย บนรูดสี่เม็ดเดียว บนรูดสี่เม็ดเดียว มีสี่สาม สี่หกสี่แปด ล่างวิ่งรูดที่ห้าเม็ดเดียว มีห้าสามห้าหกห้าแปด ห้าสามห้าหกห้าแปดนะคะ ห้าสามห้าหกห้าแปด ห้าสามห้าหกห้าแปดท่านผู้ชมพิจารณาเอานะคะแคปหน้าจอเลยค่ะ แคปหน้าจอเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ แคปหน้าจอเลยนะคะ แคปหน้าจอเลย แอดจะพ่วงท้ายด้วยตัวเลขแนวทางชุดอุ่นใจของเจนางพร้อมเนาะค่ะเนาะ ชุดอุ่นใจของเจนางพร้อม ชุดอุ่นใจเที่ยวที่แล้วหลายท่านหลายคนว่าโอ้ยเจนางมันหลายตัวโพดนะคะเที่ยวนี้แอดก็เลยเอาเฉพาะแคนแคนมาให้ท่านผู้ชม ได้นำไปพิจารณาเนาะค่ะเนาะเพราะว่าตัวเลขแนวทาง ชุดอุ่นใจ เอ่อตั้งแต่เฮ็ดมานี่บ่พลาดจักงวดนะคะบ่พลาดจักงวด อี พี สองนี่เป็นงวดที่ น่าจะเป็นงวดที่สิบเท่าไหร่ เดี๋ยวแอดนับกันก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองงวดนี้เป็นงวดที่สิบสามค่ะท่านผู้ชมค่ะ งวดที่สิบสามเดี๋ยวแอดเขียนไว้กัน งวดที่สิบสาม งวดที่สิบสามนะคะ อ่ะท่านผู้ชมมึงไปนำกันเลย อันนี้เป็นงวดที่สิบสามนะคะท่านผู้ชมค่ะ เอาให้เห็นผู้เดียว อันนี้เป็นตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาชุดอุ่นใจนะคะ เลขหลักคือสองกับสี่นะคะตัวประกบห้าเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ ห้าเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ เอ่อชุดสองตัวบนล่างนะคะสองตัวบนล่างกลับด้วย มีห้าสองสองห้าห้าสี่สี่ห้า เจ็ดสองสองเจ็ดเจ็ดสี่สี่เจ็ดหนึ่งสองสองหนึ่งหนึ่งสี่สี่หนึ่ง สองสองสองสี่สี่สอง สามสองสองสามสามสี่สี่สาม สี่สองสองสี่สี่สี่ เลขเบิ่นมีอยู่สองตัวคือสองสองกับสี่สี่เนาะค่ะเนาะ สองสองกับสี่สี่ เลขทั้งหมดถ้าไปกลับพร้อมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองชุดค่ะ ตัวเลขแนวทางยี่สิบสองชุด ท่านผู้ชมมักชอบกับจัดขัดกับพานบ่พลาดเด้ค่ะท่านผู้ชมค่ะชุดนี้ ยี่สิบสองชุดนี่คือไม่พลาดนะคะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชม เอฟ ซี ก็นำไปพิจารณา ถามว่าตรงกับของผู้ใดบ่ ก็ของอาจารย์สารคามตรงบ่ สี่สามตรงกับของอาจารย์สารคามคือสี่สามเนาะค่ะเนาะ สี่สามนี่ ของอาจารย์สารคามสี่สาม ห้ามีไหมไม่มี ตรงก็ของลุงหมานตัวใด ตรงก็ของลุงหมานตัวใด สองเจ็ดตรงก็ของลุงหมานสองเจ็ดนะคะ สองเจ็ดตรงก็ของลุงหมาน มีอีกไหม ตรงก็ของอาจารย์สารคามสามสี่สี่สามตรงก็ของลุงหมานคือสองเจ็ดเจ็ดสอง ท่านผู้ชมพิจารณามึงนะคะพิจารณามึง มักชอบกระจัดขัดกระพานเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปตัวเลขแนวทาง อาจารย์สารคามลุงหมานหลักกะชุดอุ่นใจเนาะค่ะเนาะชุดอุ่นใจ ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจนเจอแต่สิ่งดีๆมีโชคเนาะค่ะเนาะเมื่อแรงนี้สองทุ่มยี่สิบเจ็ดนาทีเราจะมีเฮ เขาจะหอบเงินมานำกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ